สวัสดีคนรักไก่ทุกท่าน วันนี้ช่องอันกะหน่อยนะครับ จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวสารของวงการไก่นะ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยนะครับ พอดีได้กลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็บรรยากาศจะครื้นเครงอาจจะมีเสียงไก่ด้วยนะครับผม เราไปเริ่มกันที่ ของ ส.มีสุวรรณนะครับเสี่ยเบิร์ตนะวันนี้มีโปรโมชั่นไก่หนุ่มไก่สาวชุดประจวบมาถึงอยุธยาแล้ว ชุดประจวบนี่ จะเป็นชุดทีเด็ดนะครับบ้านทีเด็ดของส.มีสุวรรณเลยนะตัวผู้ตัวละ 8,000 บาทไม่รวมส่งตัวเมียนะครับ 5,000 บาทนะครับถ้า2ตัว 9,000 บาทนะครับลดให้นะก็ไม่รวมส่งนะครับค่าจัดส่งแยกต่างหากนะ ไก่ชุดนี้นะครับชุดประจวบเนี่ยเป็นประวัติชัดเจนสายเลือดดีนะครับเป็นพม่าชนไทยนะครับเหล่ามูเซอร์ดำนะครับ ถ้าใครเคยได้ไปแล้วนะจะรู้นะว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นแบบมีเหลี่ยมนะครับเป็น สามารถใช้กับ เป็นพม่าที่ตีไทยได้นะครับพัฒนามายาวนานนะครับร่วมเป็น10 ปีแล้วนะครับ แต่นี่นะครับมีโปรโมชั่นนะครับลุ้นทองคำ1 บาทนะครับแล้วก็ลูกไก่นะครับ ของเจ้าแสนกลแดงหล่อเมื่อซื้อครบ 5,000 บาทมีโปรโมชั่นด้วยนะถ้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถไปโทรไปติดต่อได้ก่อนนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับที่เพื่อนๆสมาชิกนะ มาเยี่ยมชม ส.มีสุวรรณนะครับที่บ้านอยุธยานะครับแล้วก็มีการแบ่งปันกันไปนะครับนี่ก็แบ่งปันลูกไก่นะ นี่เป็นไก่หนุ่มนะครับ นี่แบ่งปันไก่สาว แบ่งปันไก่หนุ่มด้วยนะครับ นี่นะครับโอ้โหจัดชุดใหญ่ไปเลยนะครับ7ตัวนะ7กล่องดีกว่าครับข้างในอาจจะมีเยอะกว่านั้นนี่ไหนๆก็มาแล้วอะไรเงี้ยนะ นี่นะก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับของส.มีสุวรรณในวันนี้นะครับผมนี่โอ้โหเดี๋ยวดูนี่เพื่อนๆเพื่อนๆดูนี่ และนี่นะครับที่ส.มีสุวรรณนะครับจัดส่งไก่ให้กับเพื่อนๆเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกวันนะวันนี้นี่น้อยเลยนะปกตินี่หลายกล่องกว่านี้อีกนะครับเนี่ย นะครับท่านไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าวันนี้มีแบ่งปันอะไรบ้างนะ นี่ชุดไก่หนุ่มไก่สาวนะ เราไปดูของความสวยงามนะครับนี่ไปเน้นที่ความสวยงามนะตัวนี้นะเป็นไงเพื่อนๆโอ้โหน้ำหนัก3กิโลนะครับ เยียสาดำบวกแดงหล่อมหานครนะตัวที่1โอ้โหเป็นไงตัวที่2นี่ก็เป็น ไก่กิบหลุดนะครับชุดประจวบบ้านมูเซอร์ดำนะน้ำหนัก 3.1 โอ้โหตัวนี้ก็ใหญ่ นี่หงดำนะครับขนมครกกระดุมเงินนะ โอ้โหเป็นไก่เยียตัวนี้สวยมากนะเพื่อนๆเยียสาดำมหานครพรสวรรค์นะครับโอ้โหสวยจริงตัวนี้ โอ้ตัวนี้เป็นไก่ออกแดงๆนะครับเยียสาดำอีกแล้ว นี่ก็โอ้โหตัวนี้ก็สวย สวยนะโอ้โหตัวนี้หล่อเลยนะหงดำ อ๋อป๊อกบ้า เอ๊ะผมว่าไก่เซตนี้หล่อนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบนะผมว่า ไปเข้า LINE แอดนะครับ LINE แอดเราก็ไปเลือกสรรนะครับผม โอ้โห ผมเนี่ยจะเป็นไก่ชอบ ผมชอบไก่ที่ น้ำขนเนี่ย เงาเงาดำดำนะครับเนี่ยสีประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นไก่ที่ผมชอบนะ ออกดำดำหรือดูดูนะครับแล้วก็ขนเงาเงาเนี่ยผมชอบมากเลยนะยิ่งแข้งดำนะแข้งดำแข้งขาวนะชอบมาก หน้าหล่อๆชอบ อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับตัวอย่างของลูกเจ้าหงดำนะครับ อันนี้มาจากบ้านประจวบหมดเลยนะเพื่อนๆสวยนะตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยนะครับน้ำหนัก 1.7 นะขวัญถุง ตัวนี้เป็นเยียเบิร์ดนะน้ำหนัก 1.8 โอ้โหแม่พันธุ์ตัวนี้ก็สวย โอ้สวยงาม เยียสาดำ ป๊อกบา โอ้โห ขวัญถุงชุดประจวบ สวยนะครับตัวนี้ ป๊อกบาเขาลือลั่นนี่ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะเข้า LINE แอดนะครับไปเลือกชมสินค้าได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ซุ้ม มาต่อกันที่ซุ้มเสียบอยส.เจษฎานะครับซุ้มนี้ผมก็ชอบผมเป็น FC เขา นี่เพื่อนๆกับเสื้อนี่เจษฎาฟาร์ม เป็นไงล่ะเป็นเสื้อเจ้าเพชรแดงนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะติดต่อได้นะ เสื้อสวย เสื้อสวยนะครับเพื่อนๆ ก็ มาอัปเดตหน่อยว่ามีการแบ่งปันอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นลูกเจ้าเพชรแดงบวกประดู่เท้าไฟแม่ VIP นะค่าตัว 2,000 บาทนะครับ นี่ค่าส่งเก็บปลายทางได้ด้วยนะถ้าใครสนใจไว้ร่างกายปกติทุกอย่างนะครับ มีแบ่งปันแม่พันธุ์แล้วก็นี่ 5,000 นะครับมีกำลังดีแน่นอนตัวนี้นะครับ เป็นคลิปนะเป็น MV นะผมขออนุญาตไม่เปิดดูนะผมเพิ่งโดนไปนะฮะ 3,500 บาทนะครับให้ตัวเดียวนะครับพร้อมใบรับรองสายพันธุ์นะครับเพชรแดงบวกแม่สามารถนะครับใครชอบสายนี้ปิดได้เลยนะครับราคาให้ตัวนี้ตัวเดียวไก่สมบูรณ์ไม่มีตำหนิ ไม่เชื่อเราต้องดูกันสักหน่อยนะครับโอ้โหแม่พันธุ์อย่างนี้นะครับผมไม่ชอบอยู่แล้วนะไก่น้ำขนแบบนี้ดำๆเข้มๆนะครับสวยมากตัวนี้ ท่านไหนสนใจนะครับนี่เห็นไหมนี่ มีแต่คนทักนะครับมีอีกไหมมีอีกไหมไม่มีแล้วไม่มีแล้วอยากได้นะ โอ้โหอ้าวตัวนี้ แข้งหน้าดีมากนะครับใครปิดได้ปิดเลยนะ 15,000 บาท แล้วก็มีการถ่ายให้ดูนะครับตัวนี้ก็คือ ท่านไหนชอบนะ 15,000 บาทเป็นไก่คัดแล้วนะครับก็ซุ้มส.เจษฎาประมาณนี้นะเอาอีกสักซุ้มหนึ่งนะครับเพื่อนๆไปกันดูกันที่โกเซมฟาร์มนะครับ โกเซมฟาร์มวันนี้ ก็จะมีการซื้อขายเสื้อนะเพื่อนๆที่เรา FC นะครับที่อยากได้เสื้อนะ สามารถติดต่อมาซื้อเสื้อได้นะครับแล้วก็ มี MV ของไก่หนุ่มนะครับที่ว่าได้ทำการโชว์ฝีมือนะ ซึ่ง ขอบอกก่อนนะครับ มีการคัดไก่เนี่ยไลฟ์สดนะของกลุ่มโกเซมฟาร์มนะครับมีที่ Facebook นะครับชื่อว่า23ไร่โกเซมฟาร์มเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้าไปดูเนี่ยการคัดไก่นะครับของโกเซมฟาร์มเนี่ยเข้าไปดูได้เลยนะครับ บางวันท่านสสเนี่ยไม่ติดภารกิจอะไรท่านก็จะ เข้ามานะครับ มาพากย์ด้วยแล้วท่านสสพากย์มันมาก แล้วก็ทีมงานของท่านสสเนี่ย ผมก็เป็น FC เขานะครับพี่สาฮัชชาโอ้โหเพลิน แต่ขอติพี่สาฮัชชานิดนึงนะครับตี 4 ตี 5ก็ไม่นอนนะครับคัดไก่ทั้งวันทั้งคืนโอ้โหดีดจริงๆ ผมสะดุ้งตื่นเข้าห้องน้ำเลยผมยังเห็นแกไลฟ์อยู่เลยนะ โอ้สุดยอดนะพี่สาเนี่ยผมเป็น FC เขานะครับ นี่ ที่สนามนะครับ สนาม นครปฐมบางเลนนะครับคู่25ล้านนะครับก็เป็นของพี่แสงสะเดาหวานนะครับสังกัดโกเซมฟาร์มนะเจอกับซุ้มซุปเปอร์โอ้โหผม ฟอนต์มันอ่านยากนิดนึงนะครับผมขออ่านว่าซุปเปอร์เจียงไว้ก่อนนะครับณวันอาทิตย์นะครับที่10 เมษายนมีถ่ายทอดสดแน่นอนครับผม ท่านไหนอยู่ใกล้อะไรก็สามารถไปเยี่ยมชมได้นะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารวันนี้ มาเจอคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ